หักแท้ไว้หักแท้หักแท้หักแท้ไว้หักแท้หักแท้อย่าแปรปีนแม่นเปลี่ยนผันหวานเอ้ยหวานเจ้าผู้หวานน้ำอ้อย
สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการคุยข่าวหมอลำโดยเมยหันเมืองยโสมือนี่จะเอาข่าวในวงการหมอลำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นข่าวในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ ในกลุ่มหมอลำต่างๆ ตามเพจต่างๆ หรือว่าคนที่ชอบหมอลำก็ได้โพสต์ขึ้นให้กำลังใจหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทอง หลังจากที่ตำรวจแอบซุ่มเงียบบุก สั่งยุติไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำออนไลน์ท่ามกลางที่แฟนเพลงแฟนคลับรอชมอยู่ทางบ้านนับหมื่นคนวสันวา ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นอยู่ที่สำนักงานบ้านพักหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทอง อยู่ที่บ้านหินเหล็กไฟอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธร ขณะที่แฟนเพลงแฟนคลับหมอลำซิ่งในโลกโซเชียลต่างโพสต์แสดงความคิดเห็นในมุมมองต่างๆ บ้างก็บอกว่าทีมงานอยู่ตรงนั้นมีเพียงไม่กี่คนหากเทียบกับห้างใหญ่ๆตามหัวเมืองต่างๆที่ประชาชนเข้าไปจับจ่ายซื้อของวสันว่ามีเป็น สามพัน สี่พัน ห้าพัน คนต่อวัน ขณะที่ทีมงานไลฟ์สดอยู่ตรงนั้นมีเพียงไม่ถึง สามสิบ คน นี่ ชัดเจนเลยพี่น้องบ่ต้องเว้าถึงตรงได้กระซาง ห้างดังที่ข่อยเคยไปย่างมา อยู่ตรงแคชเชียร์เยอะมาก แน่นมาก ห้างดังๆเนี่ยไปเบิ่งได้เลยพี่น้อง นี่ความแตกต่างกัน ประชาชนเข้าออกจับจ่ายซื้อของในห้างดังมือหนึ่งหลายกว่าพันคน สามพัน สี่พัน ก็มีคือกัน ตามหัวเมืองใหญ่ๆในภาคอีสาน หรือว่าในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลไปเบิ่งเห็นกับตาเลย หากเทียบกับกลุ่มไลฟ์สด ทีมงานอยู่ตรงนั้นมีเพียงไม่กี่คน หากเทียบว่าสำนักงานข่าวต่างๆ สำนักข่าวต่างๆ รายการต่างๆ ที่ไลฟ์สด หรือว่าออกตามสถานีต่างๆ เขาว่าทีมงานหลายกว่ากิจกรรมไลฟ์สดของหมอลำอีกหลายเท่า มีเป็นร้อยๆคนที่อยู่ในสำนักงาน หรือว่าในองค์กรในออฟฟิศต่างๆ ที่มีการรวมตัวกันของคนหลายกว่ากิจกรรมไลฟ์สดของหมอลำ หมอลำมีเพียงไม่กี่คน แต่สำนักข่าวรายการสถานีข่าวต่างๆ ในประเทศไทย เนี่ยรายการต่างๆที่ออกอากาศตามช่องต่างๆหรือว่าตามช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยตอนนี้มีคนเป็นร้อยๆคนในทีมงานหรือว่าบริษัทห้างร้านองค์กรใหญ่ๆมีเป็นหลายร้อยคนหลายพันคน เนี่ยถ้าเทียบกับกิจกรรมไลฟ์สดของหมอลำมันน้อยมากแฟนคลับบางคนก็บอกว่าเป็นอย่างเจ้าหน้าที่คือบ่แจ้งล่วงหน้าเป็นอย่างเจ้าหน้าที่คือบ่ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อวงดนตรีหมอลำซิ่งซึ่งก่อนจะดำเนินกิจกรรมไลฟ์สดเป็นอย่างเจ้าหน้าที่คือบ่ไปให้คำปรึกษาหรือบ่ไปให้คำแนะนำก่อนที่จะขายบัตรหรือจัดกิจกรรมหมอลำออนไลน์ซึ่งเป็นการลงทุนไปแล้ว ขายบัตรไปแล้วประชาชนก็รอดูเป็นหมื่นๆคน การลงทุนครั้งนี้มันเป็นลงทุนบาทสองบาทพี่น้อง หมอลำก็เสียหายเสียหายเสียเงิน และก็เป็นการตอกย้ำและก็ซ้ำเติมวงการหมอลำไปโดยปริยายที่จริงไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือว่าลู่ทั้งลู่ว่าข้าเจ้าสิไล่สดมืออื่นมือฮื้อนี่หรือว่าวันที่เท่าไหร่เนี่ยสิไปจับเขาเนี่ยเป็นอย่างคือบ่เขาไปหาก่อนสิไล่สดไปให้คำแนะนำ ไปให้ความรู้ทางกฎหมายแบบนี้จะเป็นการหาทางออกร่วมกันบ่เป็นการซ้ำเติมวิกฤตตอนเนี้ยประชาชนทุกคนทุกสาขาอาชีพได้รับความเดือดร้อนมาก หมอลำเนี่ย ถูกแช่แข็งมาสองปีแล้วบ่มีการมีงานตกงาน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทุกคนไม่มีงานทำเลยในขณะที่หลายคนหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย มีเงินเดือน เนี่ยกินอยู่นี่ก็ย้อนภาษีประชาชนแต่ว่าหมอลำเนี่ย ทุกคนเนี่ยได้รับแรงงานรายวันบ่มีเงินกินพี่น้องปากท้องหมอลำหนึ่งคนอาจจะเลี้ยงหลายคนในครอบครัวหลังบ้านเขาจะคนล่ะ เขาว่าที่จริงมันต้องหาทางออกร่วมกันระหว่างเจ้าที่ของรัฐต้องให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นการคิดเชิงบวกมากกว่าที่จะไปตอกย้ำและซ้ำเติมในวิกฤตครั้งนี้ ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง หู้ทั้งหู้ว่ามืออื่นมือฮื้อหรือมือนี่สิไล่สุดเจ้าที่ของรัฐจะไปบุกจับแทนที่จะไปให้คำปรึกษาให้คำแนะนำประชาชนบางเทื่อเขาอาจจะคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงก็ได้ เนี่ยเพราะว่าคนทุกคนมีความรู้ไม่เท่ากันแต่ผู้ที่ถือกฎหมายต้องให้ความรู้ประชาชนถึงจะเป็นการหาทางออกลดความขัดแย้งในสังคมปัจจุบันที่ทุกคนเจอวิกฤตโควิด บ่ต้องไปตอกย้ำแล้วก็ไปซ้ำเติมวิกฤตในครั้งนี้ ไม่ใช่ทางออกแล้วก็บ่เป็นการแก้ปัญหาในขณะที่ภาครัฐออกมาตรการออกมาเนี่ยมาตรการสเปะสปะมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าล็อกดาวน์มองหันล็อกดาวน์มองนี่มองหันมองนี่หลายคนไม่รู้เลยว่าล็อกดาวน์ที่ไหนบ้างเพราะเป็นการออกมาแบบสเปะสปะ มาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ทุกคนเจ้าหน้าที่รู้กฎหมายประชาชนบางคนไม่รู้กฎหมาย เพราะทุกคนไม่รู้กฎหมายเท่ากัน บางคนบ่ฮู้พร้อม เนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องไปให้ความรู้ให้คำแนะนำนี่เขาว่าได้บุญพร้อมเด้ได้บุญอันยิ่งใหญ่การให้ความรู้คนที่ไม่รู้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากกว่าไปซ้ำเติมในวิกฤตครั้งนี้นี่ขอบอกเลยว่าทุกคนต้องการกำลังใจทุกคนต้องหาทางออกร่วมกันในวิกฤตโควิดตรงครั้งนี้จากสิว่าจังใดพี่น้องเพราะมาเจอข่าวแบบนี้ คอยกะหดหูใจเด้วงการหมอลำหลายคณะไม่ใช่ว่าเฉพาะหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทองที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำออนไลน์หลายคณะหลายจังหวัดหมอลำหน่อยหมอลำใหญ่หรือว่าศิลปินต่างๆไลฟ์สดผ่านเพจเนี่ยอยู่ตามหลายจังหวัด หลายคนไลฟ์สดผ่านเพจเพื่อขอกำลังใจจากแฟนเพลงหมอลำโอนเงินให้มาไล่ให้เขาว่าทุกคนก็ต้องการเยียวยาต้องการกำลังใจมีเงินมีทองซื้อซื้ออยากซื้อกินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เขาว่าแบบนี้มันตอกย้ำและก็ซ้ำเตือนมันเป็นทางออกดอกเป็นการวิธีแก้ปัญหาที่ เขาว่ามันมีความคิดบอกง่ายๆซะทุกคนต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจบ่ตอกย้ำและบ่ซ้ำเติมในช่วงวิกฤตแบบนี้ เจ้าคิดว่าเศรษฐกิจจะพังพินาศไปขนาดไหนหมอลำตกงานบ่ได้ทำการแสดงทุกคนออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาทั้งศิลปินทั้งนักร้องทั้งนักแสดงในวงการหมอลำออกมาออกมาแสดงความคิดเห็นเออต่างๆนานาบอกว่าทุกคนทุกวันนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนแต่บ่ได้รับการเยียวยาเลย ในช่วงที่ผ่านมาแล้วหมอลำก็ไม่มีอาชีพรองรับบ่มีเงินเดือน หลายเดือนแล้วพี่น้องตกงานกันระเนระนาดเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ คือมืดในมุมมืดคือมืดเลยล่ะบางคนไม่มีทางออก แทนที่จะ ให้ความรู้ แต่ว่าไปตอกย้ำไปซ้ำเติมไปเหยียบย่ำ แช่แข็งแล้วยังขังรวมอีก จักสิว่าจังได้พี่น้องวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาทุกคนต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อหาทางออกร่วมกัน นี่ล่ะเขาจะเอิ้นว่า ทุกคน บ่ขัดแย้งบ่สร้างปัญหาบ่ซ้ำเติมบ่เหยียบย่ำคนที่ได้รับความเดือดร้อนบ่ว่าสิเป็นทุกสาขาอาชีพณตอนนี้อ้าว ฝากไว้เนี่ยก็แล้วกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ช่อง YouTube สถานีหมอลำอีสาน ไปหันสิมาเบาข่าวอีก นะพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณและสวัสดีค่ะ